ต่ายสายธารวิดีโอคอลหาคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเตรียมกลับไปหาหลังไม่ได้เจอมาสองปีเต็มๆ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสดราม่านะคะของอดีตนางเอกดังอย่างคุณต่ายสายธารนิยมการค่ะที่ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวร้ายว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งเป็นที่ตับแล้วก็ปอดนะคะอยู่ในระยะแพร่กระจายโดยคุณแม่เนี่ยอายุประมาณแปดสิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะสืบเนื่องจากระยะเวลาสองปีหลังมาเนี่ยคุณแม่เนี่ยเริ่มมีอาการแบบว่ายังไงอะเริ่มมีอาการขึ้นมาแล้วค่ะแต่ตนเองเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปหาคุณแม่มาประมาณสองปีแล้วแหละทำให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะคะว่าทำไมคุณต่ายดูแลคนอื่นได้แต่ทำไมกลับไปหาแม่ไม่ได้ล่ะสร้างภาพว่าเป็นคนใจบุญอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เคยกลับไปดูแลแม่ตัวเองน่าเกลียดมากนะนิสัยแบบนี้คือทางด้านของคุณต่ายสายธารก็เดือดเลยค่ะคราวนี้เพราะว่าคือแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วไปว่าเขาอะนะคุณผู้ชมซึ่งเขาเองก็ทำงานอยู่งกงกงกคอยจะดูแลแม่แต่คือชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ตามที่เห็นนะนะคะซึ่งทางด้านคุณต่ายค่ะก็ได้กล่าวว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ไม่ได้กลับไปเยี่ยมคุณแม่ปกติเนี่ยกลับบ้านแทบทุกปีแต่มันจะมีช่วงสองปีนี่แหละที่ถ่ายละครแล้วก็มีวิกฤตโควิดทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพตอนนั้นเนี่ยมันหนักมากสนามบินปิดแล้วก็มีคลัสเตอร์แถวบ้าน ลูกบอกว่าแม่ต่ายอย่าเพิ่งกลับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกันคือเชียงใหม่ก็แดงกรุงเทพก็แดงนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ายังไงอ่ะพื้นที่สีแดงมาเจอกับพื้นที่สีแดงบวกกันก็เรียกได้ว่าเสี่ยงเอามากๆเลยค่ะคุณผู้ชมในการที่จะเอาเชื้อเนี่ยมาแพร่ให้กันนะคะเขาบอกว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะใกล้กับบ้านของแม่เนี่ยแค่ไม่กี่ก้าวยังไม่กล้าไปเยี่ยมแม่เลยใจเย็นๆนะคะครอบครัวต่ายแม่และลูกสาวเข้าใจกันดีค่ะต่ายก็ต้องทำงานเพื่อหาเงินส่งให้ครอบครัวถ้าไม่มีงานถ้าไม่ทำงานแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปดูแลแล้วก็ไปรักษาแม่เราเป็นกู้ชีพเรารู้ดีว่าควรทำตัวอย่างไรจะโทรคุยกับแม่ตลอดตอนนี้เนี่ยก็ต้องรักษาไปตามอาการเนื่องจากคุณแม่อายุเยอะแล้วอยากให้แม่เนี่ยเจ็บปวดน้อยที่สุดค่ารักษาเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอภาวนาให้แม่เนี่ยรอเจอต่ายก่อนซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่ได้เจอกันนานนะคะสองปีเลยทีเดียวค่ะคือแม่ลูกคู่นี้เขาก็แบบอาจจะแบบคุยกันผ่านวิดีโอคอลอะไรทำนองนี้นะคะอยู่ตลอดเวลาแหละแต่ว่าแค่สถานการณ์ช่วงนี้เองมันก็ทำให้มันห่างกันออกไปนะคะล่าสุดค่ะทางด้านคุณต่ายสายธารเนี่ยเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพขณะที่กำลังวิดีโอคอลกับคุณแม่พร้อมกับข้อความนะคะว่าแม่หลับไปแม่หลับไปเพราะว่ามอร์ฟีนแต่ว่าแม่เนี่ยมีการตอบรับกลับมาตอนตะโกนเรียกแม่ถึงจะยังเบลอๆอยู่บ้างสัญญาณชีพแม่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแค่นี้ก็ดีใจแล้วคุณหมอเนี่ยให้เยี่ยมได้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็จะได้เจอกันแล้วนะแม่กราบขอบพระคุณคุณหมอซึ่งหลังจากได้ไปปรึกษากันแล้วเนี่ยก็ลงความคิดเห็นค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน คุณหมอเนี่ยได้ใช้คำพูดที่ทำให้เรียกได้ว่าคุณต่ายยิ้มได้ ถึงแม้จะยิ้มทั้งน้ำตาก็ตาม แต่มันคือน้ำตาแห่งความตื้นตันในสิ่งที่ทีมแพทย์และก็พยาบาลทำให้ รวมถึงช่วยประคับประคองคุณแม่ แต่ไม่ใช่การยื้อนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือตกลงกันว่าจะทำทุกอย่างให้ดูซอฟต์ที่สุด เพื่อไม่ให้แม่เนี่ยเจ็บปวด หรือว่าเจ็บปวดได้น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ อาจจะหรือรวมไปถึงไม่เจ็บปวดอีกเลย และเราเนี่ยก็จะทำการถอดเครื่องช่วยหายใจออกโดยเปลี่ยนมาใส่ Mask with Bag แทนนะคะ คือแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยและก็เข้มแข็งที่สุดของลูก กราบขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ รวมทั้งพี่ๆพยาบาลทีมประคับประคอง แล้วก็กำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ คือคุณต่ายเธอเองเนี่ยก็ได้กล่าวประมาณนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าดีใจนะคะ ที่จะได้กลับไปเจอคุณแม่แล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสองปี อย่างไรก็ตามทางทีมงานของเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณต่ายด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม